เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ด้วยนะครับผมวันนี้ครับเราก็จะมาเปิดกล่องเฉยๆนะครับ หายไปนานนะครับท่านผู้ชมผมหายไปนานมากเลยนะครับ ก็ผมไม่ ผมขี้เกียจทำไง ขี้เกียจแคสเกมไงผมไม่มีเวลานะครับ เออมาครับ ตอนนี้ผมไม่มีเวลานะครับเดี๋ยวผมต้องไปล้างไฟล์ขยะนะ ก็ ไปทำนู่นทำนี่นะครับ ผมจะไปฟาร์มนะครับ ไปฟาร์ม อันนี้คลิปสั้นๆนะครับ คลิปดิ้นสั้นคลิปดีสั้นเกินไปนะต้องขออภัยนะครับคลิปต้องสั้นเกิน เพราะผมรีบนะครับ รีบอยู่ไง อ่ะไม่ต้องไม่มัวเสียเวลานะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเฉยๆนะครับ เปิดกล่องเฉยๆแค่ห้ากล่องครับ วันนี้เราอยู่ในเออลืมบอกนะครับ เราอยู่ในเกม Stick War นะครับผม เราอยู่ในเกม Stick War ที่จริงมันโหลดมานานแล้วครับ โหลดมานานแล้ว มีโหมดใหม่เข้ามานะครับพี่น้อง ใครสนใจก็หาโหลดกันได้นะครับ ไม่ จะหาโหลดกันได้นะครับท่านผู้ชม มาครับ วันนี้เราจะเสี่ยงทายนะครับต้องห้ากล่อง ฟาร์มสัก หนึ่งกล่องเท่ากับเจ็ดตา เจ็ดคูณ เจ็ดคูณห้าเท่ากับสามสิบห้าตานะครับ ผมเล่นตั้งสามสิบห้าตาเลยเหรอ What ผมเล่นตั้งสามสิบห้าตาจริงนะครับ ดูโฆษณาสักสาม ผมน่าจะเล่นสามสิบสี่ตานะครับอู้เล่นเยอะเหมือนกันแล้วนะ ทำไมผมทำคลิปสั้นนะครับเมมไม่พอนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไป ล้างขยะถึงจะได้เมมนะครับ เออไม่ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไป เปิดกล่องนะครับ ขอของดีๆนะครับ โอ้ได้นักคิวนี้หน่อย ขออีกกล่องหนึ่ง ขออีกกล่องหลายกล่องอันนี้ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว แต่ของที่ผมได้ไปแล้วอ่ะ อันนี้ก็ได้ไปแล้ว ได้ไปแล้ว เฮ้ยอย่าระวดเกลือนะเว้ย อย่าเกลืออย่าเกลืออันนี้ก็ได้ไปแล้วอ่ะเออ ได้ไปแล้วน้ำชม เราบอกนะว่าต้องได้เกลือหมดเลยอ่ะเกลือ ว่าเกลือหมดเลยอ่ะ ท่านผู้ชมมันเกลือดูดิ โคตรเกลือ เนี่ยของที่ผมได้ไปแล้วแหละ แต่นี้ผม ยังไม่ได้นะ ได้สักที ได้หนึ่ง ของดีอันเดียวเอง โอ้โห นี่คือเซตใบไม้นะครับ ต่อไปก็เป็นเซตน้ำแข็งนะครับ แม่ง เปิดกล่อง เปิดกล่องได้ของเกลืองั้นเลยนะครับ โอ้โห อะไรวะนะ โอ้โห ทีหลังกูเปิดควรเปิดไหม อืม เอาเป็นว่า นั้นเราขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ คลิปบอกเลยนะครับ คลิปสั้น วันนี้เราไม่ได้มาเล่นกันนะครับ เราอยู่ อันนี้ อี พี เท่าไหร่ครับ อันนี้เราอยู่ใน อี พี อี พี ศูนย์ครับ อันนี้ อี พี พิเศษเนี่ย อี พี พิเศษ เข้าใจไหมครับพี่น้อง พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ อี พี ศูนย์ ถ้าเกิด ศูนย์จุดห้า แปลว่า พิเศษเหมือนกันครับ อี พี พิเศษเหมือนกันครับ อันนี้ อี พี พิเศษครับ นั้นแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ